ChatGPT เนี่ย มันคือ มันเรียนรู้อ่ะจากทฤษฎีศาสตร์ต่างๆความรู้รอบตัวเนี่ยทั่วโลกมหาศาล แล้วหนังสือที่ดีๆอ่ะ ที่มันเป็นงานวิจัยอ่ะเขาอ่านและเรียนรู้มาหมดแล้ว ก็คือ ต่างประเทศอ่ะเขาได้ทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขึ้นมาที่เลียนแบบสมองมนุษย์ ก็คือว่าเมื่อมนุษย์อ่านหนังสืออ่ะแล้วมนุษย์จะตกผลึกเป็นอะไรได้บ้าง สมมุติว่าเราอ่านหนังสือเรื่องเกี่ยวกับนิทานสอนใจสำหรับเด็กนิทานอีสปให้เป็นคนดีให้ซื่อสัตย์ให้ตรงต่อเวลาให้มีน้ำใจ ให้ไปโรงเรียนไม่สายให้กินข้าวให้หมดสมมติอย่างนี้นะ เด็กอะได้อ่านหนังสือแบบนี้มา แล้วเด็กอะก็ถูกปลูกฝังมาแล้วเด็กก็ตกผลึกมาว่าอ๋อต้องเป็นคนตรงต่อเวลานะต้องมีวินัยสมมติเป็นแบบนี้ แต่ทีเนี้ย ตัว ChatGPT เนี่ย คนที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ย เขาสร้างให้มันเหมือนสมองมนุษย์เลย ที่ได้รับข้อมูลอะไรมาบางอย่างและจะตกผลึกออกมา ตกผลึกออกมา เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาได้รับไปเนี่ย มันมากกว่าชีวิตมนุษย์คนหนึ่งที่จะได้รับครับ เพราะมันนำเรื่องราวทุกเรื่องราวเนี่ย ใส่ให้หมดเลยแล้วมันก็มีการตกผลึกอยู่ตลอดเวลาโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าวันเนี้ยคุณต้องการไปปรึกษาเขา ว่าให้เขาเนี่ย เป็นผู้ช่วยเราให้เขาเป็นผู้กำกับระดับโลกเลย เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ก็ได้ หรือจะเป็นนักการตลาดก็ได้หรือจะเป็นคนเขียนสคริปต์ก็ได้หรือจะเป็นคนวางเรื่องราวก็ได้หรืออาจจะเป็นคนวางพล็อตหนังก็ได้ทำได้ทุกอย่างเลย นะครับทีเนี้ยในคลาสเนี้ยผมทำโมเดลอธิบาย workflow ให้ฟังให้เกี่ยวกับการทำวิดีโอแล้วกันมันจะได้ตรงกับวิชาแต่ถามว่าถ้าคุณคล่องโมเดลนี้แล้วเนี่ยคุณจะขยับขยายไปโมเดลบริหารไปโมเดลภาษาอังกฤษไปโมเดลภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นไปโมเดลของการตลาดไปโมเดลของการคิดวิเคราะห์คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ดวงดาวฟิสิกส์เคมีชีวะ ศาสตร์ทางการแพทย์จิตวิทยามนุษย์ อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย